ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้พาเดินทางมาอยู่วังจอกหลอกครับผมเนาะ มาตามต่อแนวทางจากปู่ฤาษีครับผมเนาะ ว่าสิมีความชัดเจนจังใด ที่สำคัญปู่เน้นมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เน้นมาให้แล้ว บ่มียับมีขยื่นไปไสพี่น้อง อยู่อิงติ่งครับผมเนาะ ตัวใดที่อยู่ไปเบิ่งนำกัน ไปฟังนำกัน ไปวิเคราะห์นำกัน อย่าพลาดนะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
วันที่เท่าใด วันที่ 31 นี่จะมาโค้งสุดท้ายอยู่ดิ
31 นะปู่โอ้
ครับผม ต้องมาครับ
ปู่ก็ทันสมัยเด้ โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้าย
ก็
พลาดไม่ได้
บ่อยเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว
ต้องมาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
มาย้ำให้เนาะพี่น้องเนาะ
คือแน่นอนก็คือวันนั้น
ครับผม
แน่นอนอยู่ เดี๋ยวนี้ก็แน่อยู่ คือว่า
วันนี้
เป็นวันที่ตัดเชือก หรือถ้าเป็นฟุตบอลก็ว่า สายสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ผู้ใดจะเข้าล่ะ ประตูโกล ประตูด่าน
มาเลยเฮนำกันเนาะปู่เนาะ
เฮ ให้ FC ได้จับเงินแสน
งวดนี้ ใครจับเงินแสนไป
เออ
เชื่อว่า
เออ แต่ว่าปู่ย้ำมากเลยนะมหา
เพราะว่ามันเปิดปฐมนิเทศ มันเปิดปฐมนิเทศคือวันที่ 1 ของเมษา เป็นวันปีใหม่
โอ้
อะไรให้มันดีๆ เข้า ถ้าเงินเข้าบ้านวันนั้นมันดี
อ๋อ
น้ำแรกนะปู่เนาะ
โอ้
ถ้า
มันดี เข้าภายในเกณฑ์วันนั้นนี่มันดี ถ้าเรารู้สึกว่าถูกละเลข ยังไม่ได้เงินแต่มันเป็นตัวเงินเนาะ
ครับผม
ก็คือถือว่าเป็นวันดี เป็นวันมงคล ต่อไปชีวิตเราเริ่มต้นดีแล้ว บัดนี้มันเริ่มต้นวันที่ 1 มันก็จะดีไปเรื่อยๆ ดังนั้นให้ฝากสาย FC ให้ไปตรึกตรองดู พิจารณาดู แต่ว่าคนสร้างบุญไปเรื่อยๆ อย่างนี้เนี่ย รับรองได้ตลอดกาล ถ้าคนยิ่งแพงยิ่งบ่ได้ ไปก็ภาคภูมิใจอยู่ เอาอันนี้ถวายของก่อนเนาะ ตั้งใจตั้งจิตเนอะ มีขันหมากเบงซ้ายขวา
น้ำด้วยนะพ่อ
ดอกพวง เดี๋ยวก่อน ไล่ไปก่อน
อ๋อ
พวงมาลัย ดอกดาวเรือง
พวงมาลัยดอกดาวเรือง
แล้วก็ขันห้า พร้อมด้วยน้ำของญาติสายธรรมจากนู่นน่ะ จากศาลปู่
ร่วมบุญกับปู่ฤาษีเพิ่นว่า
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยนะ
นี่นะ แต่มันก็หลายฤาษีนะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเกิดหลายฤาษี
ปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยค่ะ โอ้ ตอนนี้มันหลายฤาษี
มันหลาย หลาย มันหลาย หลาย หลายฤาษี เน้นฟังให้ดี ไหนล่ะไฟแช็กจุดเทียนแสงสว่าง
ไฟแช็กเมื่อกี้นี่อยู่ไหน
นี่แหละ มันมีหลายละเดี๋ยวนี้
ครับผม
บ่ใส่ใจเท่าฤาษีเรานี่เนอะ
ครับผม
ปู่จะพาให้มีเงิน เริ่มสตาร์ทที่ให้มันดี ที่ว่าเนี่ยสตาร์ทก็คือ เป่านกหวีดแล้วนะ
ครับ
แรกนี่ให้นำเขาเลย วันที่ 1 นี่เนี่ยจะเป่านกหวีด
พลาดไม่ได้เนาะปู่เนาะ
พลาดไม่ได้
จุดนี้เลย
ฮะ ไม่ยากปู่ จุดปักได้หมดอยู่แถวนี้ เบิ่งโลดข้างบนน่ะจุดได้ทั้งคืน คือยิ่งวันเลขออก ยิ่งจุดให้ได้หลาย ช้าบ่ได้ นั่น เห็นบ่ อยู่หมด นั่น
ไหนคะเท้า
ว่านี่ ครับ มาต่อๆ กันเลย ยกน้ำเป็นตัวอย่างสักหน่อยหนึ่ง เอาน้ำมาแตะๆ กันใกล้ๆ อันนี้เป็นตัวแทนเนอะ บัดนี้ ที่เป็นตัวแทน เจี๊ยบเนชั่นแนลกับมหาเฮงเนอะ เป็นตัวแทนสายบุญสายทานศรัทธาทุกผู้ทุกคน ทั้งจตุปัจจัยไทยทาน นี่แหละ เดี๋ยวจะพาไปสั่งหินดูนี่ พอได้มาถมทางตรงนี้นะ นี่
เฮงๆ นำกันเนาะปู่เนาะ
อ้าว เพ็งๆ พาๆ หาๆ ลือๆ เนอะ ทำเงินให้ได้เงิน ทำทองให้ได้ทอง ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านเนอะ เริ่มตั้งแต่ต้นปีใหม่พุทธศักราช 2500 เท่าไหร่
65
65 วันที่ 1 เมษาเนอะ เจ้าข้าเลย
สาธุ สาธุ
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ทุกสาย ของเอฟซีทั้งหลายก็ขอให้ได้จับเงินจับทองเนอะ ตุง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 
ตุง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  สาธุ
สามตัวเนอะ ตุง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 
สามตัวเนาะปู่เนาะ
สามตัวตุงตุงครับ ตุงครับ หมายถึงตุงกระเป๋าตุงเด้อพี่น้องเด้อ
กระเป๋าตุง
ครับผม
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส สตุมาเตภวัตบันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวุฑฒันติอายุวัณโณสุขังพ
ส
ลังสาธุ
สาธุ
าธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทนาเนอะ ทุกสาย บุญที่ร่วมกันเนอะเจ้าข้าเอ้ย อ้าว วันนี้
อ่า
เป็นวันพระ
ครับผม
เป็นวันดี ได้ฟังสิ่งดีๆ คิดดีๆ ก็จะได้เงินทอง เงินก็ไหลนองทองก็ไหลมา ให้ล้นกระเป๋าให้ล้นมือ จับจ่ายก็บ่ให้รู้จักมันหมดมันสิ้น จ่ายไปก็ได้คืนมาร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเนอะเจ้าข้าเอ้ย ตั้งจิตดูละตัว
ตก
ฟังบ่ตั้งจิตดูไปละตัวนี่
มาแล้ว ปูมาแล้วพี่น้อง
ปูปูไปไสปู
ตั้งจิตไปโอ้มาจากนู่นแล้วบ่มีหมากก็บ่เป็นอย่างหรอก
อืม
กลับมายังว่าจะกลับมาอยู่จะกลับมาอยู่ไปอยู่ ถ้ำส้มกบมันน่ะ
โอ้ปูไปอยู่พุ่น
เออ ลง
ปู่ฤาษีบ่จ้ะเนี่ย
รู้สิดิ
ปู่ฤาษีกลับมาจากถ้ำส้มกบ
ยังว่าจะกลับมาอยู่
มองแปลวพญานาคได้พี่น้องเด้อทำสมกบเนาะ โอ
แต่จะบอกข่าวเด้อบัดนี้
้ ครับผม
ปู่นำมาละ
อืม
ได้กบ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 
กบ
ได้กบ กบคืออะไรล่ะกบ
เก้าบ่ปู
อืม
เออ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  กบกบได้กบมา ยังว่าไปอยู่ถ้ำส้มกบ
กบจักโตปู
โอ้
ทำส้มกบนี่
ทำส้มกบ
ได้
ตัวเดียวเด้ตัวเดียวเด้บ่เอาหลายตัวเด้อ
ได้กบมาตัวเดียว
ตัวอ้วนๆใหญ่ๆขาลายๆตัว
อืม
ได้กบมาหนึ่งตัว เพลงนี้มันดีตัวนี้ผู้ได้ลองเหรอนี่
อืม จักแล้วปู
เอา
อืม
บ่รู้จักหรือมาเปิดได้ล่ะ
ครับผมเนาะ
นี่ได้กบมาเด้อ
ได้กบมาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อ้าว
ผู้ใด ถ้าได้ฟังข่าวนี่แล้วก็โชคดีมีเงิน ปู่เอากบมาฝากหนึ่งตัว
ครับผม โอ้ กบหนึ่งตัว ตัวหนึ่งก็มีส่วนบ่ปู่ กบอ่ะ
โอ้ มีดิ มีเต็มเต็ม
โอ้
ตัวหนึ่งนี่มีเต็มเต็มเลย ขาดหนึ่งตัวบ่ได้
บ่ได้
ถ้าเงิน 10 บาทขาดหนึ่งไปเป็นอะไรล่ะ ถ้าบ่มีหนึ่งเป็น 10 บาทบ่
บ่เป็นนะครับ
โอ้ จังซั่นเหรอ
โอ้ กบหนึ่งตัวนะครับเนาะ
กบหนึ่งตัวนำหน้า
นำหน้านะปู่
แจ้งบ่ แจ้งไป กบตัวนี้เอาไว้ข้างหลังเนอะ หลังท้ายสุดเลย ฟังออกบ่นี่
กบเอาไว้ข้างหลัง
หลังสุดเลย กบหนึ่งตัวเนี่ยเอาไว้นำหน้าเลย มันจะเป็นนำหน้าเขา เมื่อนี้จะถามในใจแล้ว อุ้ย ตัวกลางมันไปอยู่ไสเนาะ
ครับผม มีตัวหน้าตัวหลังตัวกลางมีบ่ปู่
เออ มีที่ มีตัวกลางอีก
โอ้ ตัวกลางเอาหยังมาใส่อะปู่จังสิได้
ตัวกลางมันบ่
ครับผม
อยากได้ตัวกลางอยู่ติ
เอาปังๆ เด้อปู่เด้อ ลูกหลานของวดนี้
เขาเว้ามาอยู่สองความเนอะ ตัวกลาง
โอ้
จะเอาสามก็ได้ว่างั้น รู้จักสามบ่
ครับผม
แต่เว้ามาสองความอยู่ รอฟังความสุดท้ายนู่น เดี๋ยวนี้อย่าไปเฝ้าเว้ามัน คือสามก่อน คือคล้ายว่ามันยังบ่อยู่เนาะ
ครับ โอ้ ได้มาแต่พุ่นมาปู่เนาะ
เออ ได้มาจากซุ้มกบมันน่ะ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งบ่ทันได้อันนั้นแม่นบ่ปู่
อันนี้บ่เกี่ยวกับปู่ย่านั่นเนอะ บ่เกี่ยวเนอะ ของปู่ไปอยู่ถ้ำข้างล่างนั่นน่ะ ที่ชี้เปลวพญานาคนั่นน่ะ
โอ้ ปู่ย่าเพิ่นให้
175
175
157 นี่แหละปู่
อันนั้นบ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้ถามตายายหรอก
ของปู่ต่างหาก
ต่างหากที่ไปอยู่นู่นเนาะ อยู่รูข้างล่างนู่นเนาะ
ของตายายเพิ่นให้มา 175 มื้อนั้นครับผมเนาะ
ปู่ไปก็ได้ 1 นำหน้า ท้ายมันมี 9 กลางนี่สงสัยจะ 3 แต่ยังบ่คงที่ เอาไว้นั่นก่อน เดี๋ยวปู่ก็จะกลับมาบอกอยู่ จะกลับไปอยู่ด้วยนี่
ครับผม
จะกลับไปอีก
กลับไปที่มาส่งข้าว
ถ้ำส้มกบน่ะเหรอปู่
ถ้ำส้มกบนี่นะ
สิมาทันวันที่ 1 บ่ล่ะปู่
โอ้ อยู่ จะมาก่อนวันหนึ่ง
จะมาก่อนวันหนึ่ง โอ้ จะมาให้โชคให้ลาภ
แต่อยู่จนเลขออกนู่นน่ะ
โอ้
ปู่สิมาตัดเชือกให้บ่
มาจนอยู่จนสุดท้ายนู่น
โอ้ โอ้ แสดงว่า โอ้ย ตัวกลางนี่คือจังบ่แน่นอนนะปู่เนาะ
ตัวกลางนี่เขายังว่าจะดู จะดูอยู่ เขาจะเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนนี่นะ จะฟังอยู่
โอ้
แต่ 2 นี่บ่ต้องเอาไปไหนเนี่ยนี่ ที่ว่า กบอยู่ท้ายสุดกับข้างหน้า 1 นี่บ่ต้องเปลี่ยน
บ่ต้องเปลี่ยน
บ่ต้องขยับเขยื้อนเลย
ครับผม
อยู่คิงนิ่งไว้นั่นแหละ เดี๋ยวนี้นี่เอาช้างมาเก้าเชือกก็บ่ออกเรื่องบ่ถอนบ่ได้
ถอนบ่ได้ ดึงบ่หนี
บ่หนี
ก็อยู่อิงติ่งแล้ว
อยู่คิงติ้ง
เหลือรอตัวอยู่กลางเนาะปู่เนาะ
เหลือแต่ตัวกลางนี่นะ เพราะเขาจะผลัดเปลี่ยนกันอยู่ มันมีบักหนึ่งแล้วมันใหญ่อยู่นั่น
มันใหญ่กว่าปู่บ่
ใหญ่อยู่ เพราะว่าต้องฟังความเรา เราเป็นผู้เฝ้าอยู่นั่นเนาะ
โอ้ เราเป็นปู่อยู่
ปู่ไปมันก็เป็นแขกเขาเนาะ
อืม
เหลืออีกตัวหนึ่งแล้วว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้เขา คือว่าง่ายๆ เขามีของแลกเปลี่ยนไว้อะนะ
ครับผม
ของถวายนี่ ถ้าบ่มีหยังสักอย่าง ขอให้มีมะพร้าวสักสามลูกก็ยังดีเนอะ ถ้าบ่มี
ไปที่ส้มกบเนาะปู่เนาะ
ก็คือปู่ย่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากมะพร้าวอยู่นะครับเนาะ
นั่นน่ะ เผื่อเรามานี่ก็ ถ้ายังบ่ได้หยังเลยนี่ก็ขอให้มีมะพร้าวสักสามลูกก็พอแล้วเนอะ ถ้ายังว่าหาบ่ได้อีหลีของ บ่ต้องลำบากทุรนทุรายหรอก บ่ต้องว่าขาดนั่นขาดนี่ อู้ย พวกเราถ้าว่ามันจะขาดมันก็ขาดทั้งปีแล้ว อย่าไปลำบากถวายของนี่ อย่างสองอย่างสามอย่างแล้วแต่เราจะหาได้ก็พอละ วันนี้ถ้ายังบ่ได้ถวายก็ให้มีน้ำมะพร้าวสักสามลูกนี่ โอ้ย เทวดาเขาเสพแต่พวกนี้นะของทิพย์
มือตัดเชือกปูกับมาสิมาอยู่นะฟังเนาะ
มาต้องมาอยู่นี่ก่อนต้องกลับไปก่อน
อ่า อ่า ข่าวสามหน่วย
โอ้เป็นปริศนาบ่เนาะครับบักพร้าวสามหน่วยเนี่ย
เอามะพร้าวมายังบ่มีอะไรก็สักสามหน่วยมา
อืม
ถวายให้ปู่
จะเป็น03อีกบ่เนาะปู
โอ้มีนาละสามจึงต้องมาไว้ก่อน
อืม
เพราะว่ายังไม่มีมะพร้าววันนั้นน่ะ
อ่า
โอ้มันยังนำมาอีกอยู่ตัวนี้มะพร้าวนี่เพราะท่านได้ลืม
บักพร้าวเนาะเพิ่นก็ว่าอยากได้สามหน่วย้
โอ
ขั้นเอาไปขั้นไปหาเพิ่นอีกนะ
อ่าหรือว่าก็
นะครับเนาะ
วันตัดเชือกก็ได้มาให้จะได้ลูกหลานจะได้เตรียมมาให้
อ่า
แล้วปูจะมาดิ
อืม
ตัดเชือกก็ได้
อาจจะเป็นปริศนาเด้อพี่น้องเด้อ
หรือปริศนาก็ไม่รู้นะพิจารณาดู
มะพร้าวสามลูกเนาะครับเนาะ
แมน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 
อาจจะ
ก็จะได้คือมีสามองค์มีกุมารนำบ่ปูแม่นบ่
มีกุมารมี
กับ
กุมารนำ
ตายายพร้อมเนาะพี่น้องเด้อ
ปูกับยาเนาะปูเนาะ โอ้ ซ้ำนี่เพิ่นว่า โอ้ หรือว่าเขาจะลืมไปเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืม
หรือว่าเพิ่นให้ไปปริศนาก็บ่ฮู้เฮาไปเมืองแต่ตัวนั้น เขียนว่าโอ้ตาม
เอ้ามันอยู่แค่นี้เนอะแค่หนึ่งนำหน้า
กบ หนึ่งน้ำหนาเนาะปู
อืม
บ่ต้องขยับขยื่นบ่ต้องเปลี่ยน ท้ายมาก็ให้เป็นกบซะ
ถ่ายให้เป็นกบเนาะ
กบนี่อยู่ไทยตลอดบ่ติง
ตลอดหมดปีมณีแสง
อืม โอ้แสดงว่ากะ นั่งลงมือบ่ได้ตัวนี้พี่น้อง
อืม
เพราะว่า ขาดตัวกลางนี่ก็ซ้ำขา
ขาดตัวกลาง
ดตัวกลางก็ซ้ำบ่ได้มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เนาะ
ทุกครั้งมันตัวกลางจะมาเป็นหลักเห็นบ่
ครับผม
แต่ก่อนบอกว่าไงหก
ตัว ครับผม
มาบ่
งวดก่อนผู้ว่าหกนี่คือ
อืม
บ่ต้องขยับ
อยู่ บ่ต้องขยับเนาะครับเนาะ
บัดนี้เก่าได้ไหมว่าขยับนะ
อ่า
แม่นบ่ตามที่แอดฟัง
ตางวดนี้หนึ่งกับเก้า อยู่อิงติง
อืม
มันแล้วแต่เขาจะเปิดออกมาให้ว่าอยู่บ่อยู่ เดี๋ยวนี้เหลือแต่ตัวกลาง
เหลือตัวกลาง
ทุกครั้งมันจะมีแต่ตัวกลางก่อนเป็นหลัก
ครับผม
บ่ต้องถอดบ่ต้องถอยบ่ต้องถอน
คือ งวดก่อนปูว่าหกนี่คืออยู่หลักสิบแล้ว
อืม
อย่าเคลื่อนอย่าย้ายไปไส
เพียงแต่หาตัวประกบเอา
ครับผม
ไปได้มา6 7ก็บ่เอาก็คือเก่า
อื
อืม
บ่เจอที่บอกไว้แต่แรก
ม ครับผม โอ
อันนี้ก็เสี่ยง
้
อาทิตย์หนึ่งมี7 วัน
ครับผม
นั่น แจ้งบอกอาทิตย์หนึ่งมี7 วัน
อืม
อาทิตย์ที่สองมี8 วันอาทิตย์ที่สามมี9มี3 วัน
อ่ะ
หนึ่งอาทิตย์แรกก็7
ครับผม
อาทิตย์ที่สองก็8 อาทิตย์ที่สามก็9
ครับ ครับ
มี3อาทิตย์ นี่ จำได้ยังนี่
โอ้เครือปู ย้ำมาตาต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
7 8 9
อย่าปะทิ้งอย่าปะทิ้ง
อืม
อย่าทิ้งเด็ดขาดเนาะ
ถ้าทิ้งนี่ บ่ได้เงินแสน
ว่าหาอยู่เราไปหาปูสามก็ได้
อืม
มันจะว่ามันไปตกลงกับอีกคนนึงอย่างว่าน่ะ
อ้าว
139นี่เนาะเพราะว่าปูให้มา37 38 39อยู่
โอ้
มีอยู่ในหันได้อพี่น้อง
เพียงแต่ไม่เป็นสองทำไมสองตัว
ครับผม แต่ว่าเก้านี่อยู่
อืม
หลักหน่วยแท้ๆครับผม
อ่า แต่ยังคือเก่าว่า37 38 39บ่นั่น
ครับผม
โอ้
ว่าที่บ่เอา ตัวหลักร้อยไว้เนาะปู
เขาสั่งมาจังสันเนาะ
อยากได้หลักหน่วยกับหลักสิบนี่นะเอาไปลงทุนก่อนนี่นะ
เอา ถ้าได้มาก็จะบอกเลย
ครับผม
มันยังบ่ได้มาจะไปบอกยังไงเนาะ
โอ้ครับผมครับผม
เขายังบ่ลั่นว่าอย่างทุกรอบเพิ่นบอกเขาบอกว่าเอาตัวเนี้ยไปปักหลักไว้รถ
อืม อยู่คือเก่าเลยเนาะหมาเองเนาะ37 38 39นี่
อืม
หนึ่งกับเจ็ดก็คล้ายๆกันนะปู่เนาะ
บอกขายแล้วเอาหนึ่งขึ้นหนึ่งรถ
หนึ่งเนาะ
หนึ่งคือหนึ่งไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง
โอ้หนึ่งอยู่หลักร้อยได้อพี่น้องเด้อ
โอ
หลัก
้
มันคนละตำแหน่ง
โอ
หลักสิบ้นี่รอก่อน เนาะสำหรับหลักหน่วยก็คือเก้า ไปหาด่วนนะพี่น้องเด้อ
ยืนลักไว้เลย
ขั้นมักตัวนี้เด้อพี่น้อง รัวสิเป็นเอาศูนย์บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นยัง
รอก่อนรอก่อน
อ่า
รอก่อนเพราะว่า หลักสิบ ยังบ่คงที่
อืมจะเดินทางมากกำลังจะเดินทางมา
นะครับเนาะ แต่ว่าอย่าลืมบักพร้าวสามหน่วยครับผมนี่แหละ
เออทำไมถึงย้ำมะพร้าวล่ะมาให้
มีสามกับศูนย์เนาะบ่แน่ดิครับหลักสิบ
เออ
เนาะ บ่แน่ครับ เอาพิจารณาเบิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าก็รอเมื่อ ตัดเชือกปูเพิ่นสิมาย้ำให้อีกทีหนึง
เนี่ยจะมาตัดเชือก
ครับ ครับผม
คือโค้งสุดท้ายที่จะบอกกันบ่อยๆนะ
ครับผม
โค้งสุดท้าย
ว่าโค้งสุดท้ายเลยบอก